บริษัทที่ผลิตนะครับ European Fighter ได้จัดตั้งขึ้นปัจจุบันคือ อี เอฟ เอ ย่อมาจาก European Fighter Aircraft ประกอบด้วยหลายๆบริษัทนะครับ บริษัทแรกจากอังกฤษ British Aerospace จากอังกฤษ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม บี บี จากเยอรมัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Alitalia จากอิตาลี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาซาจากสเปน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่ใช้งานนะครับ ออสเตรีย เยอรมนี อิตาลี ซาอุดิอาระเบีย สเปน สหราชอาณาจักร โอมาน คูเวต และก็กาตาร์ครับผม เครื่องยนต์นะครับ มันใช้เครื่องยนต์ Eurojet รุ่น อี เจ สองร้อย Turbofan Wash Afterburn จำนวน สอง เครื่องนะครับ ความยาวปีกจากปลายปีกหนึ่งไปถึงอีกปลายปีกหนึ่ง สิบจุดเก้าห้า เมตร ความยาวลำตัว สิบห้าจุดเก้าหก เมตร ความเร็วสูงสุดมากกว่า สอง มัคนะครับ รัศมีทำการ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร น้ำหนักพร้อมรบ สองหมื่นสามพัน กิโลกรัมนะครับ เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เมตร ความจุเชื้อเพลิง สี่พัน กิโลกรัม จำนวนนักบินหนึ่งคน หากฝึกซ้อมสองคนนะครับ อาวุธสร้างที่ติดมากับตัวเครื่อง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร มิวเซอร์กัน สิบสาม สำหรับติดภายนอก ห้า จุด แต่ละจุดอยู่ใต้ลำตัว สี่จุดอยู่ที่ปีก น้ำหนักบรรทุกอย่างอื่นนะครับ หกพันห้าร้อยถึงแปดพัน กิโลกรัม